มาสนุกสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้คาร์ดิโอลดพุงท่ายืน สิบห้า นาทีค่ะมาก่อนจะเริ่มการหมุนไหล่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกหมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกหมุนเอวหน่อย หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง และสาม เปิดขาและสะโพกเลยสลับกันค่ะ มาเลยท่าที่หนึ่งนะคะ ดูกิ๊กทำก่อนเนาะก้าวไปข้างหน้าค่ะ พร้อมทั้งก็สามมือเอาไว้แบบนี้ปุ๊บ ก็ twist กลับมา เก้า twist เก้า twist ไป พร้อมกันเลยค่ะ ทีนี้ ซ้อมแล้วก็ไปด้วยกันเลย ยื่นไป กลับมา ยื่นไป กลับมา ยื่นไป ไป ได้หน้าท้องด้วย แล้วก็ได้ทุกส่วนด้วยนะคะ ยื่นไป สี่สิบ วินาทีค่ะ แป๊บเดียว เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ อ่า พักก่อน ดูท่าต่อไปค่ะ ง่ายๆเลย เอามือประสานแล้วชูไว้สุดแค่นี้เลย ค้างไว้นะคะ แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาสลับเลย แค่นี้เลย สลับเลย ซ้ายขวา มาเลยค่ะ ยกขึ้นเลย ขึ้นลงสลับไปค่ะ ท่าง่ายเหมือนเช่นเคยนะคะ มีมาฝากกัน สิบห้า ท่าออกกำลังกายค่ะ ทำพร้อมกันท่าละ สี่สิบ วินาทีเนาะ พัก สิบห้า วินาทีค่ะ ในระหว่างที่พักก็หายใจเข้าออกลึกๆ รอดูกิ๊กทำท่าต่อไปได้เลยนะคะ เก่งหน้าท้องไว้ค่ะ เก่งหน้าท้องไว้ อ่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เราแบบประมาณว่าจินตนาการว่าเรากำลังจับลูกบอลล่องหนอยู่แล้วก็ทุ่มลงมา ทุ่มลงมา ก้าวสลับซ้ายขวา แล้วก็ทุ่มมาค่ะ ฝั่งนี้ก่อนเนาะ คาร์ดิโอสนุกสนุกค่ะ ไม่ต้องกระโดดนะ ถ้าหันซ้ายขวาแล้วรู้สึกว่าเร็วไปเนี่ยทำช้ากว่ากิ๊กได้เลยนะคะ จังหวะช้ากว่ากิ๊กได้เลย ไปค่ะ ทุ่มไป เก่งหน้าท้องไว้เนาะ อ่ามาพักก่อนค่ะ ต่อไป อันนี้ค่ะ crunch ก่อน crunch ชูสุดเลย side crunch เนาะไปด้านข้างแล้วก็มือปัดไปข้างหลัง มาค่ะ ยกเนาะ แล้วก็ side crunch ไปข้างๆเนาะ จังหวะที่หนึ่งแล้วก็ยกขาเอามือปัดไปข้างหลังจังหวะที่สองค่ะ จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่านี้นะได้เอวข้างด้วยได้ขาด้วยค่ะอ่ะเปลี่ยนฝั่งมาฝั่งนี้ แขนก็เล่นด้วยเนาะ ได้หลายส่วนเลยค่ะ ไป ดึง ยก ดึง ยกขา ดึง อ่า พักก่อนต่อไปทีนี้ กางแขนไว้เฉยๆเลย กางแขนไว้เฉยๆแบบนี้ก่อน แล้วก็เอามือแตะข้อเท้าค่ะ ปึ๊บ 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 สลับเลย เตรียมตัวค่ะ มาเล
Yeah, you wanna put that dish in your mouth.
ย สลับเลยค่ะ อันนี้ได้ค่ะเบียดด้วยเนาะ แขนด้วยนะคะ หน้าท้องด้านล่างด้วยค่ะ ต่อเนื่องเลยอีกนิดเดียว อ่า มาต่อไป crunch and punch ค่ะ กำมือ crunch ต่อย crunch ต่อยค่ะ ทีละฝั่งก่อน ฝั่งละยี่สิบวิค่ะ เตรียมตัว มา crunch ขึ้นมาแล้วก็ต่อยแบบนี้เนาะ สองจังหวะนะคะ ดึงเข่า ต่อย ดึงเข่า ต่อยค่ะ ดึง ต่อย ดึง ต่อย เยี่ยมมาก ดึง ต่อยค่ะ ดึง ต่อย เอาฝั่งนี้บ้าง ดึง ต่อย ดึง ต่อย ดึง ต่อย เก่งมากค่ะ ต่อเนื่องเลย อ่า มา ต่อไปค่ะ อ่า ได้เอวค้างด้วยท่านี้ สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ดึง ดึง ดึง ดึงเข่าด้านข้างค่ะ มาเลย ดึงค่ะ ดึง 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 ดึงเข่าขึ้นมา เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ แขนขาก็ได้ด้วยเนาะท่านี้มาค่ะ
Those good vibes. I'm on a trip with you. Go, go down, salute the sun. You're the morning light. I know you feel it.
อีกนิดเดียว สู้ๆค่ะ
Neverland.
อ่า มาทีนี้ค่ะ ต่อไป crunch นะคะ แล้วก็เอามือพุ่งมาฝั่งนี้ crunch มือพุ่งมาฝั่งนี้ ช้าๆก่อนเนาะดูก่อนนะ crunch เอามือพุ่งมา ทีละฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ก่อน มา หนึ่ง สอง จะเป็นจังหวะแบบสองจังหวะเนาะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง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  แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งแล้ว มาเปลี่ยนฝั่ง ฝั่งนี้ค่ะ เหมือนกันเลย ครันช์แล้วก็มือพุ่งไปด้านข้าง พุ่งลงมาด้านข้าง ได้หน้าท้องนะคะ ดีมากเลยท่านี้ คาร์ดิโอไปด้วยค่ะ two in one เลยเนาะ อ่า มา พักก่อนนะคะ ต่อไป อ่ะมา twist เอว แล้วก็ toe touch ค่ะ ได้เอวด้วยได้ขาด้วย หนึ่ง สอง ก็ค่ะ เอามือแตะปลายเท้า หนึ่ง สอง ก็มือแตะปลายเท้า มาท่านี้ไม่รีบมาก ทรงตัวให้ดีค่ะ หนึ่ง สอง เอามือแตะปลายเท้า ปึ๊บ หนึ่ง สอง เอามือแตะปลายเท้า ปึ๊บ โอเค หนึ่ง สอง เอามือแตะปลายเท้าค่ะ เยี่ยม มา หนึ่ง สอง มือแตะ สลับข้างเลยเนาะ หนึ่ง สอง มือแตะ ปึ๊บ ได้หน้าท้องล่างนะคะ ได้เอวด้วยท่านี้ two in one เลย three สิ ได้ขาด้วยนี่เนาะ <laughs> หลายส่วนเลยค่ะ ไป ค่อยๆทำ ทรงตัวให้ดีค่ะ มาเยี่ยมมากต่อไปค่ะ อ่ะมา มือไว้ประมาณนี้ ประสานมือแล้วก็เอาไว้ตรงอกนะคะ แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมา ไฮนีแบบนี้ ช้าๆ มาค่ะ ช้าๆ ไม่รีบนะ บอดี้เวทบ้างนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ม้วนสะโพกมาเกร็งหน้าท้องค่ะ มา ทำท่า ลดกระชับหน้าท้องแบบยืนก็จะ ง่ายกว่าท่านอนหน่อยเนาะ ไม่ปวดหลังนะคะ ทำง่ายด้วย เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ เกร็งไว้ตลอดเลย อ่าเก่งมากต่อไปค่ะ ชูสุด ชูสุดเลยนะแล้วก็เอามือตบใต้ขา ปึ๊บ ชูสุด ตบใต้ขายกขาขึ้นสลับเลยซ้ายขวาค่ะ เตรียมตัว มาคาร์ดิโอเบาๆค่ะ ได้ทุกส่วนเลย แขนขาหน้าท้องค่ะ ไปหลายคนบอกโอ้ เล่นหน้าท้องแต่เมื่อยขาด้วยดีจัง <laughs> ได้ขาด้วยนะคะ อยากลดหน้าท้องต้องเล่นขาด้วยค่ะแล้วทำไมล่ะต้องเล่นขาด้วยกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขานะคะแล้วก็สะโพกค่ะ พอกล้ามเนื้อเราเยอะยิ่งกล้ามเนื้อเยอะยิ่งดีนะคะระบบเผาผลาญก็ยิ่งทำงานได้ดีค่ะ ไป อีกนิดเดียว อ่ามาทีนี้กางแขนค่ะพร้อมทั้งเอามือแตะที่เท้า สลับเลย สลับเลย สลับเลยซ้ายขวาค่ะท่านี้ได้แขนด้วย มาค่ะ แขนด้วยขาด้วยนะคะ ทุกส่วนเลย เป็นไงคะ เริ่มเมื่อยแขนหรือยัง <laughs> สู้ๆนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ เยี่ยมมาก เหงื่อซึมแล้วนะคะ เหงื่อฉ่ำแล้ว ย้อยลงมาคอแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ อ่าเยี่ยมต่อไปค่ะ ง่ายๆเลยมือจับเอว ทิ้งน้ำหนักทิ้งน้ำหนักลงมาที่สะโพกนิดนึงนิดเดียวลงมานิดเดียวค่ะไม่เยอะ ขึ้นแล้วก็ยกขา แค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวสลับซ้ายขวาเลยเนาะ มาลงมาค่ะนิดนึง ขึ้นยกขา ลง ขึ้นยกขาแค่นี้เลยง่ายๆค่ะ อย่างที่บอกเนาะ อยากลดหน้าท้องต้องเล่นขาด้วยนะคะท่านี้ก็ เน้นช่วงล่างเลย ขาสะโพกค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยค่ะ แป๊บเดียว อีกไม่กี่ท่าก็ครบแล้วเดี๋ยวได้ยืดกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ท่าต่อไปคอมโบเลยได้ทั้งหน้าท้องบนและหน้าท้องล่างค่ะ crunch ก่อน crunch แล้วก็มือแตะเท้า toe touch ที่เราฟังก่อน ช้าๆท่านี้ไม่รีบค่ะ มาค่ะดึงเข่า เอามือแตะเท้าเยี่ยมดึงเข่าค่ะ ศอกชนมือแตะเท้าเยี่ยมมากต่อเนื่องเลย ไม่รีบเนาะ ทรงตัวให้ดีค่ะ ดีมากท่านี้นะคะ ได้ทั้งพุงบนพุงล่างเลย อ่าลืมเปลี่ยนฝั่งฝั่งนี้ค่ะ <laughs> มัวแต่คุยเพลิน มัวแต่คุยนะคะ ลืมเปลี่ยนฝั่งเลย งั้นเดี๋ยวเราแถมนิดนึงเนาะขออนุญาตแถมอีกนิดนึงนะคะ ขอแถมอีกสองทีแถมอีกสองทีค่ะหนึ่งอีกทีหนึ่งดึงแตะเท้าสองโอเค แถมนิดหนึ่งนะคะเอามาอีกท่านึงครบแล้วปิดท้ายด้วยท่าที่แบบง่ายสุดเลย twist เอวแค่นี้ค่ะ หันซ้ายขวาแค่นี้เลย ไป ล็อกช่วงล่างค่ะ twist แค่ช่วงบนแค่นี้เลย ได้เอวเนาะ นะคะแกนกลางลำตัวแข็งแรงค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ จบท่านี้ยืดกล้ามเนื้อแล้วค่ะ เร็วมากแป๊บเดียว แป๊บเดียวสิบห้านาทีแต่ได้เหงื่อดีเลยนะคะณจุดนี้เหงื่อกิ๊กท่วมเลย มาอีกนิดนึง ได้ยืดแล้ว อีกที่หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะมายืดกล้ามเนื้อกันค่ะ แขนไหล่ก่อนเนาะเราเล่นแขนด้วยนะวันนี้ไม่ได้เล่นแค่หน้าท้องกับขาอย่างเดียวนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจยาวค่ะกิ๊กนับหนึ่งถึงห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจยาวกิ๊กนับหนึ่งถึงห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามายืดเอวข้างหน่อย อีกนับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเปลี่ยนฝั่งค่ะมาฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ายืดหลังหน่อยค่ะมา ไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกเปลี่ยนฝั่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกมา เอามือนะคะปักลงไปที่พื้นเลย อีกมือหนึ่งชูไปค่ะที่เพดาน อีกนับหนึ่งถึงแปดค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเปลี่ยนฝั่งค่ะมาค่อยๆขึ้นมา ลงมา อีกนับหนึ่งถึงแปดค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองเร็วเย้ เก่งมากค่ะ